สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง ช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้าแวะมาชมมารับฟังครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลัง ใจนะครับ วันนี้นะครับ นำพระดีๆครับ เป็นพระสมเด็จนางพญานะครับ พิมพ์เทวดานะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ เป็นพระดีๆนะครับอันนี้เจ๊เขาเรียกว่าพิมพ์แม่ย่ากันนะครับ ถ้าถ้าถ้าเรียกผิดพิมพ์แล้วก็ ขออภัยนะครับ พระที่มีขนาดใหญ่นะครับ ไม่เท่ากับองค์ นี้นะครับสักครู่นะครับ มีขนาดไม่เท่ากันนะครับ สองขนาดนี้ครับ ขนาดไม่เท่ากันนะครับ พระดีๆนะครับ อันนี้จะเป็นนางพญาเข่าโค้งนะครับ กดลายนิ้วมือนะครับ สังเกตดูแล้วนะครับขอบคุณนะครับ ขนาดฐานก็ อยู่ราวครับ สามเซนติเมตร สูงประมาณ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นพระฟอร์มใหญ่นะครับเป็นพระ นิยมนะครับ สายเมตตานะครับ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับสมบูรณ์พูนผลนะครับ เป็นพิมพ์เทวดานะครับ เขาเล่นกันอยู่ราวๆ ประมาณนะครับ หลักแสนนะครับ ประมาณห้าแสนนะครับ บวกลบนะครับ แล้วก็ ถ้าผิด พลาดประการใดต้องขออภัยณโอกาสนี้นะครับ มาชมเนื้อนะครับ เก่ามากนะครับ วัดที่มีอายุนะครับ เรา มองอายุธรรมชาติของพระอย่างเดียวนะครับ ครับ ความเก่านะครับ ครับ รอยบนปูนก็เม็ดกรวดเม็ดทรายร่อนนะครับ ไปตามกาลเวลาของอายุพระนะครับ ครับ พระที่ดีนะครับ กุนางพญานะครับ เป็นสิ่งที่นะครับ ขอใฝ่ฝันหากันนะครับ ความเก่านะครับ ความพระมีอายุธรรมชาติของ พระนะครับ รอย ผาดนะครับจากไม้ไผ่นะครับ เห็นได้เช่นชัดนะครับ เป็นพระยอดนิยมของเมืองไทย อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ครับ ที่ธรรมชาตินะครับ ชาติของขององค์พระนะครับ อีกครั้งนะครับ อีกองค์นะครับ นางพญาเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวโค้งนะครับ อายุองค์พระก็ได้อยู่นะครับ ดูสององค์เลยดีกว่านะครับ กุเดียวกันนะครับกุนางพญา จังหวัดพิษณุโลกนะครับ กดหลังด้วยกดมือนะครับเป็นลาย รอยนิ้วมือชัดเจนนะครับ เพื่อให้ด้านหน้านะครับได้เป็นพระที่สวยงามนะครับ เป็นงานสร้างสรรค์ศิลปะนะครับ ตรงนี้ก็ ผมไม่ทราบราคานะครับ พระหลักแสนเปล่าไม่รู้ สีสวยก็หลักสิบล้านนะครับ เสียงใหญ่ๆเขาพูดกันนะครับ จริงเปล่าไม่รู้นะครับ เวลาอยู่ในมือเซียนครับ แท้นะครับไปอยู่ พระชาวบ้านนะครับ มักจะเก๊นะครับ ครับ ไม่กรดไม่สายโผล่เลยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆครับ น้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมมารับฟังช่องช้างเผือก Official นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนำคลิปดีๆมาลงนะครับ อันนี้ กด เล็กวงใหญ่นะครับ จะมาขนาดไม่เท่ากันนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ครับ นี่ก็ได้ครับนี่ นี่นะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ใครๆก็ ดูได้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ